สีน้ำตาลสีน้ำตาลน้ำตาลอยู่ไหนวะนี่
นี่
กระโดดกระโดดเออเฮ้ยเกือบไม่ทัน
อ่ะ
ชิวๆฮะเต้นไปด้วยเลยอ่ะนี่สีแดงโอ้โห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 
สีแดงสีแดง ใกล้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 
นี่นี่นี่
ปืนเน้นแตกต่างเน้น
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TONGKUNG ครับและวันนี้นะครับผมเราก็มาเล่น map ที่มีชื่อว่า map แสดงนี่เลย Color Block นะครับผม Color Block นะฮะก็คือเราต้องเหยียบตรงสีนั้นใช่ไหมน่าจะใช่แหละ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะว่าจะเป็นยังไง มาพวกเราจะแข่งกันนะครับมาดูกันดีกว่าว่าใครจะรอดเอาละนะทุกคนเตรียมบทนะอะไรอะ
แบบนี้อะไร นี่
jetpack ไหมอุ้ยมีคนเลือกอันนี้เยอะมากเลย High Heel อ่ะอ้าวไม่ทันละอุ้ยเป็นสี่เหลี่ยมเหรออุ้ยอุ้ย
ถ้าเจ็ต
อุ้ย
ขา อุ้ย สีน้ำตาลสีน้ำตาลน้ำตาลอยู่ไหนวะนี่
นี่
กระโดดกระโดดเฮ้ยเกือบไม่ทัน
อ่ะมีคนร่วงไปแล้วดัง
ต่อไปสีอะไร
ทีละ
สีส้มสีส้มสีส้มนี่ตรงนี้สีส้มสีส้ม
เออ
สีส้มได้อยู่ต่อไปสี dark blue อันนี้ไงนี่ไง dark blue ชิวๆฮะเต้นไปด้วยเลยอ่ะนี่สีแดง
สีแดงสีแดง
โอ้โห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 
ใกล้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 
นี่นี่นี่
ปืนเน้นแตกต่างเน้นไม่อยู่รวมกันนะ
สีอะไรอะ light red นี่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 
Social Distance เหรอ
ต่อไปเดินไปมั่วๆอยู่ก็เจอสีเทาสีเทานี่ไงสีเทา อุ้ยง่ายอยู่
ไอ้ไม่ถึงไม่ทัน
มีคนแตก นี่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  light red light red อันนี้อันนี้อันนี้ เหลืองโอ้โหโคตรใกล้เลยเอ้ยเก็บได้ป่าวะ
โอ้โห
โอ้ได้ด้วยเก็บเม็ดอะไรไม่รู้ได้ด้วยสีอะไร
เล่นน้อยคอยนาน
เก็บส้มเก็บส้ม
สีเขียวเขียวเขียว ลามเขียว
เขียวมะนาว
ได้
โอ้ได้ปืนได้เลยกระโดดทัน
โหนี่ไงใกล้เลยใช่ปะเนี่ย dark green
ไม่
ใกล้หมดเวลายังอะ yellow โหโคตรไกลไม่ฮึบฮึบโอ้ยเกือบไม่ทันโอ้ยเกือบไม่ทัน
แบบนี้แข่งจนกว่าจะมีผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียว
dark blue dark blue อึ๊บคุยเกือบไม่ทันเหมือนกันต่อไป green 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 อันนี้ใกล้ๆหน่อย
ปืนโทนไหนเนี่ย
มีคนตก
อ้าวปืนไปซะแล้ว
dark green นี่เอ้ยไม่เอา
โทน มันมีเขียว
ว้ายตก
มันมีเขียว3โทน
เรียบร้อยครับผมใกล้ได้ผู้ชนะยังเอ่ยฟ้าฟ้าฟ้า มีคนตกเฮ้ยเอาว่าโอ้ยโจนี่อยู่รอดชมพู
มันจะเดินออกทำไมอุ๊ย
เขียวเขียว
เขียวไหนเขียวนี้
อ้าวเฮ้
อ้าวเย่
ยมีคนชนะแล้วโอ้ยโจนี่อ้าวยังไม่จบอีกเหรอ
ใครมันคนสุดท้ายเย
อุ้ย อุ้ย่ทำไมตัวใหญ่อะทำไมตัวใหญ่อะ
ผู้ชนะจะได้หุ่นตัวใหญ่โชว์
ไอ้ยาอย่างเท่เอาว่ะขอบ้างได้ไหมเนี่ยมาเกม ready อุ้ยเอาอะไรอะอะไรดีมีใหม่หมดเลย <laughs> แล้วแต่เลยอะอะไรก็ได้
อ้าว
ที่เลือกไปไม่มีค่าอุ้ย
อุ้ยลูกโป่งเฮ้ย
อุ๊ยโดดไม่ได้
เฮ้ย
เอาเขียว
กดได้
หลบ
โดดไม่ได้ ย
เขียวเขียวอ๋อก็คือตกไปด้วยโอเคสีขาวขาวขาวโอ้โหกระโดดไม่ได้แย่ละ
ไป ขาวขาว
เมื่อกี้กระโดดได้เลยไวมีโอกาสรอด
ต้องเดินวนๆละสีฟ้านี่ไงโอเคสีอะไรต่อ
เดินวนๆ
สีส้ม
ที่
ส้ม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 จะถึงแล้วถึง
เฮ้ยไม่ถึง
<laughs> green คนไปเลยเดินวนๆ dark green นี่นี่นี่ dark green dark green ตกไปอีกหนึ่ง
โอ้ค่อยตกทีละคน
สีอะไรสีดำดำดำไหนวะดำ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 นี่ปะนี่ดำไหมดำแหละ โอเค
ดำสุดแล้วของพื้นเกมนี้
ฟ้าโอเคเจอพอดี ตกไปอีกหนึ่งเฮ้ยเราจะอยู่รอบเป็นคนสุดท้ายให้ได้เลยสีน้ำเงินเงินไหนวะถึงไม่ถึง โอ้ตายอีกแล้ว อันนี้อะไรอ่ะรอบนี้โหวตอะไรอุ้ยโหอันนี้ยากไปไหมบอก
โอ้โห ฟุตบอล
บ้านบอล
โอ้โหสีแดงเลยจ้าโอ้ยากอันนี้ยากกว่าอันนี้ยากเดินไปเรื่อยๆสีดำดำดำเจอแล้ว
ยากนะนี่
ดำดำอยู่นี่กด เอ้ย
ทำไมมาอะไรใครมากระจุกอยู่ตรงนี้หมดเลย
สีอะไรสีม่วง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 
<chuckles>
เดี๋ยวทำไมมันมีม่วง
นี่นี่ ม่วงม่วงสิ
โอ้ยม่วงมี3ลูกเองอะ
สีโอ้โหนี่นี่นี่ light red light red นี่อันนี้อันนี้
ไลเลส จึ๊บ
ต่อไปเดินสีน้ำเงินน้ำเงินโอ้โหนี่ไงน้ำเงินน้ำเงิน
ไหนเนี่ย
ชิบหายแล้ว
<laughs> ตกไปอีกเลย
สีแม่งนัวๆกันดี
โอ้ยโอ้โห
กูแย่ กูแย่แล้ว
อึ๊บจะไม่ทันนี่แหละตกอีกแล้วสีเทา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 นี่เทาเทาเทาอยู่นี่เทาอยู่นี่
ไม่ตกไม่ตกง่ายๆหรอก
โอเค
ทำไมมันมีแค่3ลูกเลยเวลาสีไหนออก
ขาว
นี่ไง
ขาวไหนวะขาวนี่ไงข้างๆตก ตาน้ำตาลนี่น้ำตาล
โอ้น้ำตาลอยู่ไกลจังเนี่ย
ตกไปเขียว
เขียว
กรีนกรีนนี่ปะวะ
อ๋อเจอแล้วนี่ไง
เอาไม่ใช่หรอสับสนสีเขียวอ่ะชอบแบบงงว่าเอ๊ะอันเขียวไหนกันแน่วะ
อ้าว
โอ
โอ้โห
ตกใจหมดเมื่อกี้
้ตายแล้ว double block ม่วง
ตาตาโคตร
เฮ้ยมาเจนต้า
มาเจนต้านี่นี่นี่ โอเคมีใครตกไปไหม
เกือบ
อ้าว
คุณอะไรกันน้อยก็มี
เขียว
นี่ light red
เขียวอะไร
แต่ตกไปก็ไม่ได้ตกเลยนะมันจะมีแผ่น
ให้โอกาสเล่นอีกรอบหนึ่ง
มาเจนต้าใช่ป่าวะใช่แหละ <laughs> อัน
อันนี้หรือเปล่า
นั่น
นี้
เฮ้ย
ชมพูนั่นชมพู
อุ้ย <coughs> เฮ้ยไอ้ปืนรอด
ปืนไม่รอด
เขียวนี่
ละ
lime green
โอกาสละ
สู้ๆนะข้างล่างเดี๋ยวมีคนตามไป
อ้าว lime green อีกแล้ว
พี่ไม่น่าตกง่ายๆหรอกไหนดูหน่อย
นี่ฟ้า
อันนี้หรือเปล่าวะ
นี่มา
ฟ้านะมันมีแค่ฟ้ากับน้ำเงินอะ
ม่วง
ม่วง
นี่โอเค
เอา
โหมีคนตกไปแล้ว
ล่วงสอง
ม่วงอ่ะม่วงม่วง
โอ้โหอีกแล้ว สีเดิมด้วย ข้างบนนี่ไม่มีใครตกกันเลย
lime green ตรงนี้โอเค
อุ้ยเกือบ
โห dark green โอเค dark green จำไว้เทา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 โอเค
ใกล้ๆเลย
เดอะฮักเนี่ย
ไม่เดินไม่ต้องเดินเยอะ
แล้วคนนั้น
เหลืองโอเค อ้าว
อ้าว
อ้าวพี่การสวัสดี
สวัสดีครับชมพู
ชมพู
โอ้
ข้างบนเหลือประมาณ3คนน่ะตอนเนี้ยชมพูอีกแล้ว
ชมพูอีกแล้ว
เฮ้ยชมพูไม่อยู่
ไม่อยู่
อู้
โอ
เมื่อกี้ไม่ใช่ชม้พูเหรอ
ยอ้าวตกมาแล้วครับผมชมพูอีกแล้วเหรอ
ฮึบ
ฮึบ
ไม่ใช่ชมพูเหรอ
ตก
เออ
โอเคครับทุกคนก็จบแล้วนะครับกับแมปนี้โอ้โหเป็นอะไรที่ยากเหมือนกันนะเอาจริงเดี๋ยวไว้ครั้งหน้าเราต้องชนะให้ได้เลยนะครับวันนี้ผมคงจะต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปว่าจะเป็นอะไรนะคะไปแล้วนะครับทุกคนบ๊ายบาย